สวัสดีครับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม อีกหนึ่งพืชที่ไม่ควรมองข้าม นะครับ อีกหนึ่งพืชที่ไม่ควรมองข้าม ควรมีติดไว้เลยนะครับ ก็คือแต้วหรือติ้วนะครับ ผักติ้วผักแต้วนะครับ หรือผักเสม็ดนั่นแหละครับ นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ นี่นะครับ ยอดสวยๆอวบๆเลย นะครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเก็บยอดอ่อนไปขายนะครับ ขายได้นะครับ ขายได้นะครับ กินก็อร่อยกินกันลาบ นะครับ ก็เพื่อนๆส่วนไหน คิดเห็นยังไงก็ คุยกันนะครับ ผมคุยกันนะครับ นี่ครับแต้วนั่นอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมอ่า ก็พอได้เก็บขายครับ ผมแต้วติ้วครับยอดอ่อนๆเลย นะครับ ฝากเป็นกำลังใจสวนย่าสายด้วยนะครับ สวัสดีครับ